สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะเพชรยนต์นะฮะวันนี้กลับมาเจอนะฮะกับผมอีกแล้วเช้าๆเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ จะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงตัวแคบนะฮะตัวสี่ประตูนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับกระบะไว้ใช้งานตอนนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ มะเพชรยนต์นะครับก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของรถกระบะนะครับก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมมาด้วย อ่ะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคันแรกก่อนก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นตัว ทางค่าย Isuzu นะครับก็จะมีตัวนี้เลยนะฮะสวยมากแล้วก็เป็นตัวที่ครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu Thailand ด้วยนะครับก็คือเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับ Highlander สี่ ประตูนะครับคันนี้แต่เป็น หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะสีขาวไม่ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นแล้วก็คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นตัว Highlander สี่ ประตูนะครับเกียร์แมนนวลนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยและอีกอย่างได้เป็นตัวครบรอบฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu ด้วยนะครับคันที่สองนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า Toyota นะครับ Hilux Revo สองจุดแปด จี นะครับ Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตัวคันนี้นะฮะจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ นะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานเลยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะกระจังหน้าสีโครเมียมมีไฟตัดหมอกคู่หน้าดิสเบรกเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สิบหก นะครับ ไมล์แสนหกนะครับอ่านะตัว สองจุดแปด จี Prerunner นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตัว สองจุดสี่ จี ด้วยนะครับนะปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่เลยนะเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสี่ประตู Prerunner นะครับ สองจุดสี่ จี นะครับมี Navigator นะครับมีเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะราคาขาย ห้าเก้าเก้า นะครับไมล์แสนหก อ่านะครับเป็นสี่ประตูยกสูงเช่นเดียวกันเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนตัวค่าย Isuzu ที่เป็น Isuzu นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series นะฮะคันนี้ก็น่าสนใจนะครับไมล์ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะได้เป็น สีขาวมุกด้วยได้เป็นชุดแต่งพิเศษของทาง Isuzu เลยนะครับ X Series สวยๆแบบนี้นะครับไมล์น้อยรถสวยมาก แล้วก็ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Revo นะฮะ สองจุดแปด นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock นะ ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ ปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งเพียงนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเท่านั้น ได้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อด้วย สี่ ประตู เกียร์ออโต้ นะครับ ตัวท็อปสุดนะ สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับ รุ่นนี้นานๆจะเข้ามานะครับนะคันนี้ก็ปี สิบแปด ราคาขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นะน่าสนใจหมดเลยนะที่ผมพามาชมนะ รถเพิ่งเข้าใหม่ด้วย ยังไม่มีใครจับจองเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนตัว นะรถกระบะนะโฉมแชมป์วีโก้หน้าแชมป์นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo นะ สองจุดห้า บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับ ลูกค้าตามหาเยอะมากนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่งหลุดจองด้วยนะครับ เป็น Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า จี Prerunner Smart Cab นะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ ตัวเครื่องดีเซล สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ นะ แล้วก็เป็น รถมือเดียวด้วยนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลย แล้วก็ราคาเพียง นะฮะ ราคาถูกด้วยคันนี้ สี่แสนสี่หมื่น นะ สี่แสนสี่หมื่น บาทได้เป็นตัวท็อป มี Navigator มีกล้องถอยหลัง เกียร์ manual นะครับ นะ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ สวยๆ นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวแต่งพิเศษนะ ตัวแต่งพิเศษปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นโฉมสุดท้ายด้วยนะครับ ทางของทางค่าย Toyota นะครับ ที่ผลิต ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Rocco นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะครับ ตัว E นะครับ มาทำเป็น ที อาร์ ดี Sportivo เป็นชุดแต่งพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ต นะครับกันชนหน้าล้อแม็กนะครับ ภายในที่เป็นสีดำแดงนะฮะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้เป็นสีดำนะ สวยๆ รถมือเดียวด้วย นะครับ มีใบ certificate ของบริษัท Good Inspection ด้วยนะฮะ คันนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับผม ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ของ ที อาร์ ดี แท้เลยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนตัว roll bar ด้านหลังนะที่พิเศษขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นของ ที อาร์ ดี แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ สวยสวยมากนะฮะคันนี้ใครสนใจด่วนเลยนะ สองจุดสี่ ที อาร์ ดี Sportivo Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ แล้วก็ ในส่วนตัว All New นะครับ D-Max โฉมล่าสุดเลยนะครับ เป็นโฉม กระจังหน้าเขี้ยวสองชั้นแบบนี้เลยเป็นโฉม Minor Change คันนี้จะเป็น รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ เจ็ดพันห้าร้อยห้า กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นตัว D-Max Highlander Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท warranty ศูนย์ ห้า ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลได้เป็นสีขาวด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ อ่านะครับ ก็มาดูฝั่งทางแบรนด์ Toyota Toyota ก็มีนะครับ ตัว Smart Cab ตัวโฉมปี สิบแปด นะครับ อ่าฮะคันนี้เลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ Smart Cab Highlander เอ้ย Prerunner นะครับ สีดำโฉมหน้าหล่อ นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว D-Max นะครับเกียร์แมนนวลนะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นตัว D-Max นะฮะโฉม All New นะโฉม All New เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z ดี ดี ไอ นะครับ เป็นตัวรอง ของรองท็อปนั่นเองนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นพิเศษคันนี้สีดำนะครับ คันนี้จะเป็นตัว ชุดแต่งพิเศษนะครับ จะผลิตมาตั้งแต่ปี สิบแปด ถึง สิบเก้า นะครับ ผลิตมาแค่ สอง สีเท่านั้นครับ เป็นสีขาวมุกกับสีดำ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้จะเป็นตัว All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็น สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ นะ Highlander ด้วยนะครับ โฉมด้านหน้าก็จะแปลกๆดูสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ โลโก้ Isuzu จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม อ่า นะฮะ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราไม่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เรามีเยอะเลยนะครับสำหรับรถกระบะ อันนี้ก็คือพามาดูสต็อกแบบคร่าวๆนะครับ ด้านหน้านะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่ายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ